เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
อ่ะแต่ว่าดราม่านะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้โหวงการบันเทิงตอนนี้มีดราม่าเยอะมาก
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเลยนะคะอะไรก็ไม่รู้และตอนนี้นะคะอันนี้เนี่ยดราม่าต้องบอกว่า
อืม
in trend มากๆด้วยนะคะ พี่พชร์อานนท์ของเรา
นาน
มาอีกแล้วนะคะพอพูดถึงชื่อพี่พชร์อานนท์หลายคนคิดถึงอะไรคะ
คิดถึงภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตก
อ๋อนี่เขาเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น signature ของพี่พชร์เลยนะแล้วหอแต๋วแตกเนี่ยแต่ละเวอร์ชันนะลองสังเกตดูค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาจะตามยุค
ใช่ อืม ใช่
ตามความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
อินเทรนด์ ทันสมัย
in trend เป็น ที่นิยมอยู่ตอนนั้น
แล้วก็กระแสข่าวมีใครเป็นคนดังก็จะหยิบยกเนี่ยมาเล่นละครเล่นภาพยนตร์
ใช่ อืมแล้วยุคนี้ใครดังคะ
เล็กซี่
มีหน้าเขาไม่เอาคุณเล่น <laughs> เออไม่ได้ไม่เอาคุณเล่น
<laughs> ยังไม่ได้เล่น ยังไม่ได้เล่นสักที เอ
ยุคนี้ค่ะจะบอกว่าใครจะดังไปมากกว่านี้ไม่ได้เลยนะคะพศของเรานั่นเอง่
อ อา พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อ่ะ ถูกต้องไม่ใช่
พศอ่า
<laughs> พศพี่สาวของเราไม่ใช่
นี่พอนี่ไง
พศของเรานั่นเองนี่
พระอาจารย์
สาธุอนุโมทนานะคะ
อื ม
อ่ะพูดถึงพี่พชร์อานนท์นะคะแล้วตอนนี้พศค่ะที่กำลังแบบว่าอินเทรนด์มากระแสมาเลยแน่นอนนะคะพี่พชร์อานนท์ของเราก็ไม่ยอมทิ้งกระแสนี้นะคะต้องบอกว่าปิดกล้องไปแล้วนะคะสำหรับหอแต๋วแตก
ค่ะ
แหกโควิด
อื ม
ปังปุริเย่โอ้ยฟัง
เลิศ
ฟังชื่อเรื่องแล้วเหนื่อยจัง
ชื่อตอนนะคุณผู้ชม
ชื่อตอนชื่อตอน
หอแต๋วแตกแหกโควิด ปังปุริเย่หนึ่งในจักรวาล
อ๋อยังไม่จบ
มีหนึ่งในจักรวาลด้วยคุณ
ยังไม่จบ อ๋อเอาแล้วมีหนึ่งในจักรวาลด้วย
อ่ะพูดเต็มยศหน่อยพูดเต็มยศหน่อย
โอ้ หนึ่งสองสามหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่หนึ่งในจักรวา
เออมันต้องแบบนี้
ลอย่างเงี้ยว่าเอ อโอ้ยเหนื่อยแค่ชื่อนะสมกับเป็นพี่พชร์อานนท์มากๆนะคะตอนนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าคือก็ปิดกล้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เขาก็มีประเด็นต่างๆตามมาแน่นอนไม่เสียชื่อพี่พชร์อานนท์เลยนะคะอ่ะนี่เขาก็บอกว่าตั้งแต่แบบว่ากลับมาถ่ายทำเรียบร้อยอะไรแล้วนะคะเขาก็พยายามเก็บเหตุการณ์ต่างๆช่วงโควิดเนาะมันก็มีเรื่องราวมากมายเดี๋ยวแบบอันนี้จริงก็น่าไปดูเหมือนกันนะว่าในมุมมองของผู้กำกับอย่างพี่พชร์อานนท์เนี่ยเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็เนี่ยคือแต่เขาก็มีคำถามอีกว่าด้วยความที่เอาช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยมาเป็นธีมเรื่องในเรื่องนี้แต่ถ้าโควิดมันซาไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ย
นี่ นี่ จริง อืม ค่ะ ไม่สา
แต่มันไม่ซาหรอก
ไม่มีทางซา
เนาะแต่เขาเขาก็ยังบอกว่ามันมันจะแบบเอ๊ะมันจะดูเอาไปไหมไม่เอาหรอกเชื่อเถอะยังไงโควิดเขาก็ยังอยู่กับเรา
อืม ไม่เอา ยังไงโควิดอยู่กับคุณไป่อีกนานแสนนาน
ใช ใช่ค่ะแล้วก็จะบอกว่าเรื่องนี้นะคะเขาก็มีกำหนดฉายแล้วนะคะในช่วงปลายปีนี้นั่นเองเดี๋ยวต้องลองติดตามกันนะคะว่าจะอย่างไรบ้างเพราะต้องยอมรับนะด้วยสถานการณ์โควิดนะคะการไปโรงหนังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงนะคะแต่แบบฟังชื่อเรื่องเราเนี่ยต้องพลาดไม่ได้เลยนะคะคือตอนแรกเนี่ยเขาก็มีนักแสดงนะคะมากมายเลยเพราะอย่างตามตามยุคตามสมัยที่ผ่านๆมา
อืม ค่ะ เวอร์ชันเนี้ยเขามีพระมหาเทวีเจ้าแม่หญิงลี่นะหลังจากที่เขาไป่ผ่ากีมาคุณผู้ชม
ใช ใช อะไรนะคะ
ผ่ากี
อ๋อโอเค
ใช่เขาไปผ่ามาเรียบร้อยแล้วคุณพชร์อานนท์ก็บอกว่าว้ายนักแสดงของเขา
<laughs> นะ ค่ะ
renovate ตัวเองใหม่สวยขึ้นด้วยหลังจากหลังจากที่เป็นพระมหาเทวีเจ้าแล้วก็ผ่ากี
renovate คือแบบ บูรณะตัวเองมาบูรณะตัว
อุ้ยเรียกว่าบูรณะเลยเหรอบูรณะเหมือน
renovate ไง
บูรณะอารมณ์คล้ายๆกับวัตถุโบราณเลยอะคุณจะบูรณะแบบนั้น
renovate สาธุ บูรณะบูรณะ
renovate ตัวเองใหม่นะแล้วก็อีกหนึ่งคนนั่นคือแม่สีตาง
ค่ะ นี่อุ้ยแต่แม่เขาแบบ
จะเป็นฟ้านปิงปิงเหมือนกันไม่ได้
เอ อ อืมอ๋อ
อ่า
ต้องต้องเป็นแม่ฟาดปิงปิงไม่ใช่เป็นยิ่งกว่านะคะ
ใช่ รวมไปถึงมีอีกอันนี้ก็เลิศ
ค่ะ
น้องโดมเดอะสตาร์
อ่า
กับน้องตั้มเดอะสตาร์
นี่ค่ะ
แต่งเป็นน้องลิซ่า
โอ้ยโอ้
แต่งหญิงนะแต่งเป็นลิซ่าจนหลายๆคนบอกว่าแล้วพอสอเนี่ยหรือว่าพระสงฆ์เนี่ยนะจะมาเล่นภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่หนึ่งในจักรวาลเนี่ยนะ
โอ้ ค่ะ จำจำชื่อได้ด้วย
จำชื่อแม่นเพราะว่าเรื่องนี้มันจำง่าย
เออแต่จำง่ายจำง่ายค่ะ
คือจำง่ายแล้วต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าหลายๆคนก็ถามว่าแล้วพระมหาไพวันเนี่ยจะมาเล่นเป็นกระเทยหรือเปล่า
ค่ะ โอ้ยอันนี้นะคะค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้นะหอแต๋วแตกเนาะ
ค่ะคือเขาจริงๆคือต้องบอกว่าหอแต๋วแตกใน signature เขาก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับแบบนะอะกระเทยอะไรนู่นนี่นั่นมาเจอนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าจริงๆนะคะพี่พชร์อานนท์เขาก็บอกว่าก็มันมีดราม่าตั้งแต่การที่จะเอาพระเนี่ยนะคะมามาแสดงภาพยนตร์แล้วซึ่งทางพี่พชร์เนี่ยจริงๆเขาก็มีการชี้แจงแล้วนะคะว่ามันอยู่ที่เจตนา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะว่าคือเจตนาเนี่ยคือเขาอยากให้มีพระสงฆ์เนี่ยมาสั่งสอนธรรมะ
ค่ะ
อะไรแบบนี้นะคะแต่ว่ามันก็อีกอะเนาะคือคนด้วยความที่ต้องยอมรับว่าท่านก็เป็นกระแสนิดนึงเนี่ยคนก็
ใช่
จับตามองอยู่นะคะว่าจะเป็นแบบเป็นในรูปแบบไหนอะไรแบบไหนค่ะซึ่งบอกว่า
อืม
character ของพศเนี่ยเขาตั้งไว้ว่าแบบท่านเป็นยังไงก็อย่างนั้นแหละในภาพยนตร์ก็เป็นอย่างนั้นไม่ได้จะต้องมาแบบมากรีดกราดกระตูอะไรเหมือนความเป็นหอแต๋วแตกของพี่พชร์นะคะอืม
อืม ใช่ อ่ะไปตีตั๋วดูกันด้วยนะเพราะว่า ในเรื่องนี้เนี่ยมีดารานักแสดงคับคั่งมากมายไก่กองหลายคนมาก
ค่ะ พี่ติ๊กพี่ติ๊ก
พี่เอกชัยก็มีนะพี่เอกชัยศรีวิชัยนะรวมไปถึงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็มีแล้วก็คุณโกติอารามบอยก็มี
อืมค่ะ ค่ะ ก็ยังอยู่ยังอยู่นะคะ
รวมไปถึงพี่จตุรงค์อาแพนเค้กเป็นอะไรตายเป็นเจ๊แต๋
นี่ <laughs> ยังอยู่กันนะคะ
ว และเป็นเจ๊แต๋
ยังอยู่กันครบนะคะเออ่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์นะคะในช่วงแบบโควิดแบบนี้เนาะจะได้ผ่อนคลายกัน
ว ใช อืม ค่ะ
นะสนุกสนุกก็ลองไปติดตามกันได้นะคะในช่วงน่าจะปลายปีนี้ช่วงสองธันวาคมไหมคะนะอ่ะเดี๋ยวลองติดตามข่าวกันเรื่อยๆก็แล้วกันค่ะสำหรับแบบหอแต๋วแตก
นะ ดูหนังไทย
แหกโควิดปังปุริเย่หนึ่งในจักรวาลโอ้โหลุ้นมากว่าจะจำได้ไหม
นี่ จำได้
<laughs> จำได้จำได้
จำได้นี่คือเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับของหอแต๋วแตกเหมือนกัน
นี่ อืมค่ะ
ดูตั้งแต่เวอร์ชันแรกดูตั้งแต่ว่าภาคแรกเลยจนถึงภาคนี้เนี่ยหลายภาคมากแล้ว
นะ ค่ะ อืมทำทำเป็นเหมือนเหมือนสมัยก่อนเนอะเอาเป็นแบบว่าอะไรนะบ้านผีปอบไงหนึ่งสองสามสี่
อืม episode อ่า
<laughs> มีอะไรมีอะไร
แต่รายได้เขาถล่มทลายนะจ๊ะเห็นแบบนี้
อ่าต้องยอมรับนะต้องยอมรับนะว่าประสบความสำเร็จมากนะ
จริง ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะรักหนังไทยอุดหนุนหนังไทยอุตสาหกรรมไทยจะได้ก้าวไกลค่ะถึงแม้ว่าช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้าโรงหนังได้แล้วเขาจะมีการเว้นระยะห่างเขาจะมีการดูหนังแบบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
New Normal คุณผู้ชมลองไปดูนะว่าเข้าโปรแกรมหนังแล้วคุณไปดูว่าโรงหนังโรงใดว่างบ้างภาพยนตร์เรื่องใดที่คุณอยากจะดูซึ่งเดือนตุลาคมนี้เนี่ยภาพยนตร์หลายเรื่องเลยน่าดูมากๆทั้งหนังไทยหนังเทศโอ้ยไปตีตั๋วดูกันเนาะ
ค่ะ อืมเนาะอ่ะก็ยังสนับสนุนหนังไทยกันแล้วกัน
จริง ใช่อย่าไปดูผ่านเว็บนะคุณผู้ชม
นะคะ อืมก็เดี๋ยวอาจจะได้เห็นบทบาทใหม่ๆนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ติดตามกันค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ